มู่หรงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับเรื่องดั่งตะวันฉายฉานถึงแม้ว่าแอดวานจะดูไปจบแล้วเนาะแต่ก็มีเพื่อนๆที่แฟนเพจก็ inbox มาว่าเดี๋ยวสิแอดวาน พวกหนูยังดูไม่จบเลยนะคะ เดี๋ยวช่วยพูดถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกสักนิดได้ไหมอ่ะได้ค่ะ ก็มีฉากที่น่าสนใจอยู่นะคะสำหรับดั่งตะวันฉายฉานเนี่ยมันเป็นละครน้ำดีนะคะ ที่ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องจะมีความเบาๆ แต่ก็มีแง่คิดมากมายให้พวกเราเลยนะคะ ทีนี้สำหรับพระเอกนางเอกในเรื่องนี้เขาเป็นพระเอกนางเอกสายผนึกกำลังกันค่ะ ไม่ว่าจะจัดการกับเรื่องใดๆนะคะ แม้กระทั่งตัวโกงด้านธุรกิจก็ต้องยกให้คู่นี้นะคะ ก็คือคู่ของพระเอกนางเอกสามารถจัดการได้สุดๆเลยค่ะ แน่นอนว่านะคะศัตรูไหมใช้คำว่าศัตรูแบบที่ไม่ค่อยมีกลิ่นไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ในเรื่องนี้ก็คือเซิงสิงเจียนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นหลานชายคนโตเนาะของตระกูลเซิง ซึ่งก็จะเป็นผู้ที่ได้รับไอ้กิจการทั้งหมดไปดูแลอะไรเงี้ยถ้าตามเส้นสายของโลหิตแล้วนะคะ <laughs> สายสัมพันธ์ทางครอบครัว ซึ่งทางผู้อาวุโสของตระกูลเซิงนะคะเขาก็ไม่มีทางที่จะให้แซ่อื่นมาดำเนินการแม้ว่าหลานชายอย่างหลินวีเซินพระเอกของพวกเรานั้นจะเก่งขนาดไหนนะคะ แต่ว่าแซ่หลินไม่ได้แซ่เซิงไงพระเอกของพวกเราเก่งอยู่แล้วก็ไม่ได้แคร์อะไรนะ <laughs> สร้างธุรกิจใหม่อะไรก็ได้ แต่พอดีเขาก็รักในเส้นทางการเป็นแพทย์อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็แค่ช่วยวางรากฐานทางธุรกิจให้กับเนียซีกวงนั่นเองค่ะ แต่ถึงอย่างไรหลินอี้เซินนะคะ คนฉลาดเนาะเขาก็ทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะไปเป็นแพทย์ไปทางสายที่ตัวเองรักอีกครั้งหนึ่ง แต่เขาก็เองก็มีความเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์อยู่หลายแห่งด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนเนี่ยซีกวงก็พร้อมที่จะ support ทุกอย่างนะคะ แม้กระทั่งเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แซวๆกันน่ารักดีนะคะ ในฉากเนาะอยากพาเพื่อนๆไปที่ตอน 25 แล้วก็ 26 นะคะ บนสะพานนะคะ ตอนที่เนี่ยซีกวงแบบยืนเคียงข้างกันและกันเนาะกับพระเอกนะคะ ก็ส่งข้อความหาเจียงรุ่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเธอได้เจอแล้วนะ เจอทิวทัศน์ของตัวเธอเองแล้วค่ะ จากนั้นก็โชว์ข้อความในโทรศัพท์ให้หลินอี้เซินได้ดูพร้อมกับบอกว่านี่ไงเป็นเจียงรุ่ยนะ ฉันบอกเจียงรุ่ย เพราะว่าถ้าเธอไม่บอกเขาเนี่ยเขาไปรู้จากคนอื่นแล้วจะมาโวยวายใส่เธอนะคะ <laughs> เจ้าเด็กลูกพี่ลูกน้องนะคะ เจียงรุ่ยน่ารักมากเลยนะคะหลินอี้เซินที่กำลังแบบ กินไอศกรีมอยู่ก็บอกว่าดูเหมือนผลที่ตามมาจะร้ายแรง เขาต้องบอกเธอทันทีแต่คำว่าทิวทัศน์น่ะมันคืออะไรเหรอ มันคืออะไรมาจากไหนนะคะ นางเอกของพวกเราน่ารักมากนะคะ เธอก็คุ้นคิดไปคุ้นคิดมาแล้วก็บอกว่าเอ้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องราวอะไรพิเศษหรอก มันเป็นแค่เรื่องตลกที่เธอพูดเล่นกับเจียงลุยตอนที่แบบไปเที่ยวยุโรปด้วยกันในตอนนั้นนะคะ เจียงลุยก็ตอบกลับข้อความมาว่าอ๋อเธอเจอแล้วเหรอ หลินเกอไอ้ป่าบนเกาะนั่นน่ะมันไม่ขยับจริงๆนะโอ้เจียงลุยก็ประมาณว่าปากจัดนะคะ หลินวี่เซินเห็นข้อความแล้วก็ตอบกลับนะคะแล้วก็ยิ้มให้เนี่ยซีกวงที่เขียนว่าใช่ฉันก็เจอตั้งนานแล้ว แต่ฉันแค่เขียนชื่อเธอลงไปเท่านั้นแหละก็เขียนแค่เขียนชื่อลงไปแทนคำว่าทิวทัศน์นะคะเพื่อนๆจากนั้นเนาะขณะที่พวกเขาก็อยู่บนรถกันเนี่ยหลินอี้เซินได้ยื่นฝ่ามือไปแบบไปจับเนาะไปให้เนี่ยซีกวง พร้อมชี้ให้ดูว่าเธอได้บอกกับเจียงรุ่ยเมื่อตอนเที่ยงว่าจะเขียนชื่อลงบนเนี่ยลงบน เขาเรียกว่าอะไรอะลงบนที่ดินหรือว่าลงบนทิวทัศน์เนี่ยก็อยากโกหกเขากล่าวมาเขียนเลยเขียนตรงนี้เลยนะคะ เมื่อเห็นแววตาที่คาดหวังของหลินวี่เซินค่ะ เนียงซีกวงนางเอกของพวกเรานะคะ ก็โน้มตัวลงมาใกล้ๆ แล้วก็เขียนชื่อของเธอลงบนฝ่ามือของพระเอกอย่างระมัดระวังนะคะ ทีละเส้นทีละสายเลย อักษรจีนค่ะ หลินวี่เซินเองก็กำมือแน่นเลยนะคะ แล้วก็กล่าวว่าเนี่ยเอาละเขาจะเก็บไว้รับไว้แล้วนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็คือดีมากเลยเพื่อนๆคะต่อมานะคะ ก็เป็นฉากที่เราได้เห็นว่าเจียงผิงรู้จักนะคะ คือมีคนแนะนำชายหนุ่มคนนั้นให้เจียงผิงรู้จักในชื่อของเซิงซิงเจีย ซึ่งเป็นหลานชายคนโตของตระกูลเซิงค่ะ เจียงผิงก็กล่าวว่าเอ๊ะก็สืบทอดโดยตรงไปยังทายาทได้เลยสิ นี่คือทายาทรุ่นที่ 3สำหรับเซิงซิงเจียนะคะ ชายผู้นั้นอธิบายว่าก่อนหน้านี้มันก็มีความตึงเครียดอยู่บ้างนะ แต่ว่าตอนนี้จบลงแล้ว แล้วก็เห็นชายหนุ่มรูปงามคนนั้นไหมล่ะ นั่นน่ะคือหลานชายของลุงต่งนะ เขาเก่งกาจมากทีเดียว ในสถานการณ์คล้ายๆกันก่อนหน้านี้ลุงต่งมักจะพาเขาแล้วก็เซิงซิงเจียมาด้วยเสมอเลย ทุกคนต่างก็คิดว่านะคะซึ่งหลายๆคนก็แบบมีความรู้สึกว่าคนที่เก่งกว่าจริงๆอ่ะก็คือพระเอกของพวกเรานั่นแหละก็ดูเนาะแต่อย่างไรก็ตามทุกคนก็มองเซิงซิงเจียด้วยสายตาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอ๋อแต่ว่าคนนี้จะต้องมาเป็นทายาทรุ่นที่3แน่เลยนะคะของทางบริษัทของทางเซิงกรุ๊ปเนี่ยค่ะเซิงหยวนนะทีนี้ทางด้านตัวละครเซิงชิงเจียนะคะได้เห็นหลินวี่เซินอยู่ไกลๆเนี่ยเขาก็ยังไงดีล่ะเขามั่นใจในตัวเองว่าเขานี่แหละเป็นคนที่ปู่เขาเลือกเนาะที่ผู้อาวุโสเลือกให้เป็นทายาทต่อไปเขาก็มักจะเยาะเย้ยนะคะหลินวี่เซินอยู่ตลอดหลินวี่เซินของพวกเราก็ยกแก้วขึ้นตอบอย่างสุภาพนะคะเตรียมจะดื่มแต่แล้วไอ้เจ้าเซิงซิงเจียกับวางแก้วลงอย่างเงียบๆนะคะเพราะว่าตัวของไอ้เซิงซิงเจียมันเสแสร้งนั่นเองซึ่งณจุดนี้ก็เป็นไปตามในนิยายเลยนะคะเพื่อนๆมาแบบในนิยายเลยเนี่ยซีกวงของพวกเราเห็นดังนั้นนะคะเพื่อช่วยให้หลินวี่เซินหลุดพ้นนะคะจากความอับอายแล้วก็เรียกความมั่นใจกลับคืนมาค่ะเธอเองก็เดินออกมาจากฝูงชนแล้วก็เดินตรงไปหาเขาอย่างมั่นใจ เพราะเขาเนี่ยคือในตอนนี้คือในนิยายก็คล้ายๆกันก็คือนางเอกไม่ยอมบอกพระเอกว่าจะมางานนี้ ก็มาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แต่พอนางเอกมาปุ๊บเนาะด้วยความที่ตัวของนางเอกก็เป็นทายาททายาทรุ่นที่2ของเศรษฐีใหม่นะก็คือพ่อเนี่ยนะคะพ่อเนี่ยเป็นเศรษฐีใหม่ <laughs> นางเอกของเราก็เลยเป็นทายาทก็เลยเป็นรุ่นที่2นั่นเองค่ะ ทุกคนก็มองเพราะว่าบริษัทของพ่อนางเอกเองก็มีกิจการที่มันดูจะรุ่งโรจน์เนาะพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เนี่ยนางเอกของพวกเราเนาะก็แบบดูแลว่าที่หลัวเต็มที่เลยนะคะอีฉากนี้ก็นางเอกก็ประกาศความสัมพันธ์เลย พระเอกเองก็ด้วยนะคะ ก็ทำให้เนี่ยซีกวงกับหลินวีเซินก็ประกาศความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการในตอนนั้นแหละตอนที่ 25 กับตอนที่ 26 ก็หวานมากเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะในบทอ่ะในบทละครก็ยังให้จวงฉีมาอยู่แถวนั้นด้วย <laughs> ซึ่งจวงฉีเองก็เนาะพวกเราก็รู้บทอยู่แล้วพระรองนะคะพอได้ยินก็รู้สึกหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างไรก็ตามจุดนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนเย่หลงเนาะมันก็มีความรู้สึกมองนางเอกด้วยความอิจฉาริษยาอยู่แล้ว แต่ตัวเองก็เหล่ไปที่เซิงซิงเจียเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะอย่างก็เป็นเรื่องราวที่มันก็ยังไงดีล่ะคือมันเป็นเรื่องราวเบาๆที่ก็ไม่ได้ toxic อะไรมาก เป็นเรื่องราวที่นางเอกของพวกเราเนาะก็แบบ คือนางเอกอะมีความเขาเรียกอะไรมีทรัพย์สมบัติที่จะได้เนี่ยในสายตาคนอื่นเนาะก็เยอะกว่าทางด้านพระเอกในเรื่องของกิจการนางเอกเขาก็เลยแบบดึงพระเอกมาด้วย เพราะว่านี่แหละก็เป็นเหมือนกับคู่ชีวิตของเธอในอนาคต เพราะฉะนั้นของของเธอสมบัติของเธอกิจการของเธอทุกอย่างก็มีนะพระเอกเนาะหลินอี้เซินเป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยนะคะนางเอกของเราก็เป็นสายปกป้องแล้วก็สายโชว์ว่าที่หลัวสุดฤทธิ์เลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ อย่าลืมดูกันสำหรับดั่งตะวันฉายฉานสนุกมากเลยนะคะ วันลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ